โอ้โหพี่น้องในกล่องพัสดุอีกแล้วฮะนะก็ ของฝากจาก FC ฮะนะ ตอนนี้ก็จากบ้านไร่วังพยอมฮะดูการหีบห่อของเขา สุดยอดเลยฮะเนี่ย หิ้วพร้อมสบายๆเดี๋ยวเราเปิดดูลุ้นด้วยกันว่ามันคืออะไรข้างในนะ คุณหน่อยก็ยังไม่ได้บอกนะเล็กว่ามันคืออะไรเดี๋ยวเรามาลุ้นด้วยกัน
ช่องจิตในสารพีท่านจะได้เรียนรู้กับเรื่องราวที่หลากหลายไปกับน้าเล็ก อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนการลงคลิปใหม่ๆ
สวัสดีครับ เดี๋ยวเรามาลุ้นด้วยกันว่าข้างในนี่มันเป็นอะไรกันนะ เปิดก่อน มีห่อมาอย่างดีเลยนะ เนี่ยเทคนิคการห่อแบบมืออาชีพของคุณหน่อยเขาล่ะ นะใครที่ซื้อต้นไม้จากบ้านไร่วังพยอมนะ รับรองว่า เด็ดแน่นอน เปิดมาแล้วนะ ต้นไม้โอ้โห ทางนี้ก็ล็อกไว้อีก ใส่กันไกลมีปะ ออกเรียบร้อย นี่ โอ้โหท่านผู้ชม สวยงามมากๆเนี่ยอันนี้น่าจะเป็น กวักมรกตดำ ส่วนตัวนี้เป็นตระกูลบอน อะไรเนาะ นั่นเลยก็ ไม่รู้จัก เดี๋ยวต้องถามเจ้าของ นี่ฮะนี่ต้นงามๆแบบนี้เลยอ๋อเดี๋ยว ไอ้นี้น่าจะเป็น บีโกเนียน่าจะบีโกเนียนะ นี่คุณหน่อยนี่ช่างจำเหลือเกินนะเล็กทักว่า เพิ่งเคยเห็นอะไรนี่ จะส่งมาให้น้าเล็กอยู่เรื่อยเนี่ยต้องขอบคุณคุณหน่อยมากๆเดี๋ยวมาดูอีกต้นหนึ่ง มันคืออะไรโอ้นี่ยังล็อก อีกชั้น นี่แหละการ ล็อกต้นไม้ของคุณหน่อยเนี่ย ล็อกดีมาก โอ้ ต้นอะไรด่ะ มาลุ้นกันมาลุ้นกัน อุ้ย อันนี้ ไม่แน่ใจนะ ตระกูลว่าน ไม่รู้ อันนี้ก็ ตระกูล ว่าน ดูไม่ออกดูไม่ออก ของดีๆทั้งนั้นนะไม้มงคลทั้งนั้นนะ น้าเล็กก็ไม่รู้ เดี๋ยวต้องดูว่าคุณหน่อยเขียนบอกอะไรมาหรือเปล่า โอ้ อันนี้ยิ่งงงไปใหญ่ครับพี่น้อง มันคืออะไร เนี่ยเป็นแบบเนี้ย มันน่าจะเป็นสมุนไพรอ่ะ เดี๋ยว ดูมีกระดาษบอกอะไรหรือเปล่า ไม่มีบอกก็อันนี้ก็คือ กวักมรกต มองหาแล้วไม่มีอะไรบอกเลย นี่ตระกูลบิโคเนีย อันนี้ คุณหน่อยบอกด้วย อันนี้ก็ไม่รู้ บอกน้าเล็กด้วย อันนี้ยิ่งไม่รู้ใบสวยๆแบบนี้ไม่รู้ อันนี้ก็ไม่รู้นะ เดี๋ยวรอ คุณหน่อยบอกเดี๋ยวน้าเล็กจะ พิมพ์ลงในนี้ อ่ะครับผมสำหรับคลิปนี้ ก็มาเปิดกล่อง ของฝากนะจากบ้านไร่วังพยอมก็ได้ของฝากเป็นต้นไม้นะ ก็ส่งมาให้ช่วงหน้าฝนนี่แหละถ้าหน้าอื่นแล้วก็ ปลูกตาย ครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณคุณหน่อยมากๆจริงๆนะครับผมสวัสดีครับ